ว่า
กล้องแล้ว
โอ้ย
น้อยไปเชียร์ค่าย
มา มาเธอได้ก็เข้ากล้องตลอดเส้น ฮะสบายดีทุกคนสบายดีเทื่อนึง มื้อนี้เฮาสิไป ตึกเบ็ดนะทุกคนนี่คันเบ็ดเฮา นี่ เฮาสิไปฉีดเบ็ดอยู่อันนั้นห้วยมองเก่าแล้วทุกคนนะ เพราะว่าแถวหน้าเฮาเนี่ยแถวหัวหน้าเฮานี่บ่มีหม่องสิ ฉีดเบ็ดนะทุกคน บ่มีหัวมีห้องมีห้องเดียวหั่นแหละ บ่ว่า บริเวณแถวนี้ลงหันเบิด คนแถวนี้ ฮะที่ว่าเฮาก็สิไปหันแหละ ฮะเราติดตามนำกันทุกคน ว่าสิมานหรือบ่ เพราะว่าเฮาจะไปไสก็บ่ได้นะทุกคน นี่ ขึ้นภูขึ้นผากับยังสิไปบ่ได้ เพราะว่าฝนมันลิ่นเลยหั่นนะ เอา เอาทุกคน เอามาห้องห้องห้องมองเก่าแล้วทุกคน มื้อนี้เฮามาซีดเบ็ดกับลุงนี่แหละ เออ เฮามาซีดเบ็ดนำกันกับลุงทุกคน โอ้ยถึงได้ทุกคนเลย เอ๊ะ ปลาเค็งปลาเค็งทุกคนเลย ฮะ ได้ไปน้ำแล้ว ใส่ของเมียนไว้ทุกคนเลย ให้ลุงย่างมองก่อน นี่ทีมงานเขาใส่มองทุกคนเลย <laughs> นี่แหละบ่อน้ำปลามงจุดเดียวแต่คนหาง่ายแน่ นี่ทุกคนเป็นเส้นเป็นทรายอยู่นะ เออ ฟาด <laughs> เบิ่งคน โอ้ เขามาหลังนะทุกคน แต่ว่าทีมงานเขามาก่อนเบิ่งแต่ไปเบิ่งเขาได้บอก
ไปกระเป๋ามาพี่
นะ อย่าเบิ่งกันได้ อย่าเบิ่งสิเบิ่ง นี่ทุกคนเลย
มันมันพี่น้อง
มามาแล้วมาแล้ว ปลาเค็งเป็นเส้นเป็นสายอยู่เป็นแถวอยู่
เรียบร้อย รอดแล้วมันแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วมันแตกแล้ว โอ้ย มันสิปลดปลาเค็งจนยงมาที่ <laughs> น้องชายท่าน เขามากลางมองทุกคน
อัดไปไหม
<laughs> นี่ มันยงมาที่มองจนขาดหมดเอ้ย ปาดเอ้า เอาทุกคนเลย ถือว่าทีมงานเฮานี่ยังบ่ได้นะทุกคน ทีมงานน้องชายเขาได้ หลายเติบ พอเขากลางไว้แต่เฮิงเลยนะเขากลางลำลังนี่ นี่ปลาเข็ง โอ้ ปลาเข็งนอนนะทุกคนสองสามตัว โอ้ ว่า นะ สองสามตัวนะทุกคน มาแล้วมาแล้ว ปลาเค็งปลาขาว เอา เขาใช้เบิ้งไกลๆนะทุกคน นี่ปลาเค็ง ลุงกำลังปลดอยู่ ลุงกับคน หูนอนนะทุกคนเราไม่ได้ยินปะได เมนลักกี่องค์นะ นี่ นี่ปลาเค็ง ถึงโตสองโตนะทุกคนนะ สองสามสี่แล้วนี่ นี่ทุกคนเลย ฮะ เอาสิปลดนะทุกคนคนกับพ่อพ้นตกบัด ฮะ
แต่เฮ้ย
นี่ทุกคนเลย
จุดแห่ได้นี่ไร
เนี่ย มีแต่ปลาเค็งนะปลาขาวหน่อย โอ้มาแล้ว
ไปรู้เรื่องเมืองแต่ว่ารู้วิวาทใน เอามา
ฮะ
อัน เออเมืองแต่ว่ารู้วิวาท
ที่ว่าเขาก็จะได้เมื่อไอ้ทุกคน
วาทลงไป ไหน
ทีมงานเขาใส่เลยนะคุณ
เดี๋ยวเรา
ตรงซ้ายเขาก็บัขาดเขาไหลเขาใส่เลย ส่วนเขาขา
รู้เมืองแต่ว่า
ที่เมื่อเลยแหละ
รู้วิวาทไหน
ประมาณแหละตามเบิ่งหา ว่าคนก็ไม่ได้ขาดนะ ฮะ เอา เป็นยังเลยแว่น เราไปหาตีหาไปให้วันนี้ เออเสือแว่น โอ้ ลายปลาซิวนะทุกคน เขาลายปลาซิวใส่เขาการเอา แย่งเขากำตั้งหลังตั้งลุมมา วันนี้เป็นผู้ลายลงเมื่อกี้ เขาได้นะ ส่วนทีมงานน้องชายพวกนี้เขาก็ได้พอดีเต็มของแต่นะ ส่วนเขามานำลังเนี่ยก็ บ่ได้หลายได้อยู่บ่บ่ได้ก็บ่หลายปานนั้นทุกคน ส่วนทีมงานน้องชายทุกคนเขาก็ได้หลายเติบนี่
งานเรา
เบิ่งกดกล้าของ โอ้บ่เต้นออกตี
เด่นเนาะ
นี่ทุกคน เขาได้พอดีเต็มของนะทุกคนอันเนี้ยจะมีปลาเค็งอ่อยต่ออยู่นี่ ผมใส่ลาทีมงานเขาเขาได้สามคนยึดเต็มเขาหนึ่ง นะ
ว่ากล้องแล้ว
โอ้ย
น้อยไปเชียร์ไทยอื่นก็แต่ก็
มา มาเธอได้ก็เข้ากล้องตลอดเส้น
โอ้หลี
มาที่ก่อนกล้าเบิ้ง พอทีมงาน ฝ่ายเขาหาอะไรอันนั้นคน เบิ้งเขาได้ไม่ใช่กดกาเบิ้งทั้งกระคองทั้งกระตา
เดินเจ้าสิ
โอ้มันโอ้ก็กระไดกำลังได้คือนึงสิครับ
โอ้ บ่ได้นึกตองเลยบ่ได้พบมีป่า
เออคนตองเลย
คันบ่ตองกันได้
โอ้เขาเคยเอาเปซิวนะทุกคนแถวนี้นะ เขาไล่กลางมอง
บ่ได้เอาสิไล่เขาปิ่นไปเซ่ ยังไม่ค่อยที่ได้ไปที่อยู่
เออมองนี่สิได้นี่มองนี่หัน เอาไล่ไล่แว่นไล่สิเบิ้งนี่ ใช่แว่นไล่ปลาซิวทุกคน เออที่น้ำไล่ ไล่ปลานะ เขาไล่ปลาไล่ปลาลงไปเลยนะทุกคน นี่ทีมงานเขากลาง แยงตรงแยงไว้นี่ ฮะเขากระทารุ่นเบิ้งน้ำเขาทุกคนสิได้หรือบ่ เอาก็เลย ทารุ่นเบิ้งน้ำเขา ที่บ้านหรือบ่ คือจะได้นั่นแหละคือตรงว่ากระตรงอยู่
อ๋อเชียร์ไทยอะไรคือหวังเชียร์ไทยเราแต่ โอ้ยได้ไปกันเรื่อง
โอ้ เก่งไฟหนาวเนี่ยบริยานทุกคนบริมีหนาวเบิดมือเบิดเว้น
ได้มันบ่ได้ป่า
เบิ้ง เบิ้งทารุ่นน้ำเขาทุกคน ที่มานหรือบ่ ฮะ ฮะไปจะได้
ได้แต่
ครับ
ฮะ เอา เบิ่งก่อน โอ้พอดีได้กำหนึ่งทุกคนนะ ตามเขาเบิ่งมันจะใกล้นะ เอา เก่งนะแบบนี้เก่งได้ไฟหนาวมันเก่งขนาด
เองจะได้มันนี่บ่ได้ลงบนมือ
วันนี้นอนอู
บ่ได้นอนดู
นอนอู้ โอ้ยลงลายมือเนาะฝ่ามือตรงว่า
มือยังว่าลง
ฮะคือว่าเขาได้เทละกรรมเทละตัวทุกคน ฮะเขาก็จะได้กลับขึ้นเมื่อนะทุกคนนะ เพราะว่าเขาก็ประมาณนี่แหละตามเบิ่งก็ได้ ไปทีมงานเราสองคน ลุยเมื่อแล้ววันนี้ ฮะทุกคน ถือว่า ทีมงานเขาจะได้เมื่อทุกคนเลย ไปก็บอกแพ้เขาเขา ใช้ประจำอยู่หันเลย มองก็ได้เขาก็ไม่มองสิกลางนะ เพราะว่าน้ำไหลแห้งแท้ๆอืม
แต่เต๋อมีเตราะไอ้ประบุญจอนหน่อยวะ
นี่แหละปลาทุกคนเลย ปลาตัวไม่ได้อะนะ แต่ว่าเขาสิค้างไว้นะทุกคน เขาสิค้างไว้อยู่นี่แหละเนี่ย เพราะว่ามันคำมันนะเราบ่ได้ไป แต่แต่ปลาเค็งนั่นทุกคน ตัวน่ะ
อียังกล่องจะถือหนามนะคะ มันโม่เอา
โอ้
เอาเลยเป็นยาง
โอ้ฮะ ลาบไก่ทุกคนเอ้ย มามาทุกคนมากินข้าว กินข้าวแรง นี่พักอันนี้เด้ พักยังคืน
เป็นคำเนาะเป็นตึกปลา
ปานคำคนลาจะ ไม่ได้ซ้ำ
เข้าได้ปะ นั่นแหละลายบอก
เขาหันได้แล้ว เขาจองไว้เลยมัน ที่กลางหม้อเขาบอกกู
เนี่ยไฟตรงนั้นบอกโอ้ยคือตอนแต่ของหน้าเขาเขาก็บอก
บ้าน ไหลมองกับอะไรทุกคนเด้อไหลกับลาย นี่ กินหลับไก่ ไม่ว่ามันก็ว่า
ตอนทัวร์บริทายปะ สลับปลาไปนะ
อันดับข้างแค่ใช่ป่ะ นักอันนั้นแค่นั้นไม่ต้องแค่
ไปเป็นโอเค โอเคปลา มาตัว
แค่ปลา อืม ฝนตกบนมือเฮ้ย ตอนนี้ก็ไปจอบกล้วยเขาแล้วบ้านนี่
วันนี้ก็ไปป่า
ทีมงานมึงไปปะ พระเจ้ามูจะไปอ่ะเป็นฝนตก สุดท้ายมึงไปเลย ทีมงานพังกับกูอ่ะ
บอกสาโพด
มึงบอกสาวขึ้นมามูชิบไป แต่ทีมงานชิบไป เขาก็เลย จอบกล้วยกัน
หอยเดือไปทุกที่เลย
มันมาแต่จอบความว่าทีมงานมาเมื่ออื่นละเก้าโมงสิบโมงเลย เขาก็บ่ทันแล้ว จับมูจะไปอยู่จุดใดเขาก็ เริ่มไปเลยนั่งทุกคน และตอบนาวแล้วอันที่ไปน้ำ รอบนี้จะเลาะแท่นี้ก่อน จึงผ่าถึงพ้นเนี่ยก็จะไปทางบ่ได้ ไปป่าก็จะออกแต่ทำบ่ได้นะทุกคน ช่วงนี้ครับ ลำบากไง
ติดมันดีนะ มันดีก็เพื่อนถูกนะ
โอ้โหแล้วอ่ะ
มา
อ่ะทุกคน ปั่นกินข้าวกินน้ำแล้วฮะ คลิปนี้เนี่ยขอจบสำนี้ทุกคนฝากติดตามในคลิปต่อไปนะ ขอขอบคุณเข้าใจหลายนำผู้ติดตามรับชม